มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว วันนี้เรามาส่ง บ้านตากลางแสนคูณวันนี้ส่งบ้านแสนคูณค่ะ ในศูนย์โคชอาณาจักรช้างนะคะ ตึ๊ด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 เอาแสนคูณอยู่ข้างในเลยค่ะ แสนคูณจาก
สวด
จากคุณแม่ คุณป้านิพาพร บอกสวดบอกสวด ปุ๊บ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  นี่ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่นะคะเห็นบ่ ขึ้นไปดู <laughs> มีหลายเชือก คุณน่ะหันชื่อเข้าข้างในไงคุณเลยไม่เห็นไง อันนี้แก้วตา นี่ไงแสนคูณ
อืม
ยกลงมามันยกยกมาไหม เอากล้วยมาส่งแสนคูณนะคะแม่แม่ แสนคูณอยู่ข้างหลังค่ะ ไออะไรนะ อุ้ยไม่อยู่เหรอ
ตัดหญ้าวะ
อุ้ยน่าไปตัดหญ้านะคะ ขอบคุณคุณแม่คุณแม่นิพาพรนะคะที่สั่งออเดอร์กล้วยมาให้นะคะ แม่ บอกไอแลนด์ว่าจากคุณแม่นิพาพรนะจ๊ะเพิ่นสั่งกล้วยมาให้จ้ะ ขอบคุณด้วยนะคะ โอ้ยอะไรนั่นอะไรนั่น ไอตัวนี้อะไรเนี่ย <laughs> สงสัยอยากกินกล้วยนะแม่แม่แต่ไม่กล้าป้อนนะเพราะว่าควานไม่อยู่เนาะเราก็ไม่กล้าป้อนให้นะคะ ไอ้ชึบชึบ ถ้าท่านไหนถ้าเชือกไหนเนาะอ่า อ่าน้องช้างอยู่เอ้ยเจ้าของอยู่หรือว่าควานอยู่เนี่ยกล้าเข้าอยู่เนาะต่อไปแก้วตา แก้วตาของคุณ พี่การดานะคะ กล้วยหอมสองหวีแล้วก็ กล้วย อ่าสี่หวีร้อยเนาะ แปด สิบหวีพอดีนะคะ สิบหวี อืม ค่ะแม่แม่ท่านใดอยากสั่งกล้วยนะคะสามารถแจ้งมาหน้าคอมเมนต์ได้เลยนะคะแจ้งมาหน้าคอมเมนต์ได้เลยเนาะนะคะ ต้องขออภัยนะคะที่เราไม่ได้เราไม่ได้เอ่อ ถ่าย อะไรนะที่เขาเรียกว่าอะไรนะปะ อื ถ้าท่านใดไลน์มาหาเครื่องหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ ชึบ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 อ่าแม่แก้วตาอยู่พอดี ส่งกล้วยค่ะ <laughs>
สุกหรือดิบกล้วย
สุก โอ้ยกล้วยหอมน่ะสุก
กล้วยหอมสุก
แมนสุกพอดีเลย
ความสุกคือบ่มาวะใส่บาท
<laughs> ใส่บาตรย่ำเสาดิ
สาวไปใส่บาทอุ้ยกำลังใส่บาทเลยเด็
แมน
ของไผนี่
ของพี่การดาค่ะ
การดา
อันนี้ขายร้อยห้าสิบแหละแต่ลดให้เพิ่น สั่งกล้วยใช่
ใช่
กล้วย กล้วยน้ำว้าสิบหวี มีสองถุงปะ นี่ร้อยห้าสิบผุนได้นี่
กล้วยเนี่ยนะ
แต่ว่าแต่ว่าลดให้เพิ่นร้อยหนึ่ง
เอาขึ้นรถ
มันเหลือสองหวีสุดท้ายก็เลยลดไป <laughs>
บอกเออกล้วยยังหน่วยไงเลย
เมียนหน่วยใหญ่แห้ง กินลูกเดียวอิ่มเลยนะนี่
<laughs>
คนลดหุ่นกำลังกำลังกินได้พอดีเลยนี่ อืม
อันนี้ของไผ่
พี่กันดาเหมือนกัน
อ๋อ
คุณแม่ต้อยได้รับเรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่การดาค่ะเอาเหรอ
พี่กันดาอยู่นู่นเหรอคะ <laughs> ออกออกจากออกจากแบบมามาเมื่อกี้นี่เองค่ะขอบคุณค่ะ เราไปต่อแล้วนะคะ ขอบคุณคุณพี่กันดาด้วยนะคะเราก็ว่าอยู่นะ เราต้อง ขออภัยด้วยนะคะ ถ้า
บัวแล้วไปไหน
บัวแล้วก็ทองคำทองแท่งแล้วก็จอยขาหลัง โจ้ดัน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 ถ้าหนูไม่ได้ถ่ายคลิปต้องขออภัยด้วยนะคะแม่แม่เนาะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปส่งให้แม่แม่ท่านไหนเนาะหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ โทรศัพท์หนู เสียเราก็หนูก็เลยไลฟ์เนาะถ้าไลฟ์แล้วภาพไม่ชัดหรือว่าเสียงไม่ชัด หรือว่าภาพสั่นๆเนาะแม่แม่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยแม่ไว้ก่อนเนาะใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ไอ้ไอ้บัวลอยไม่ใช่อันนี้ไอ้เผือกเออเขาเสียสลิงไม่ตัวนั้นเสียเดียวได้รถคันใหม่ตัวนั้นเอาป้อนเอาป้อนชื่นเลยได้มาหาคุณนั่นแหละสองถุงเอาป้อนให้ชื่นว่ะ <laughs> เสียหมานวะ <laughs> เดี๋ยวเอ้ยไปแล้วเนาะ
มีแล้วฉีดวัคซีนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไข่ไข่สั้นจะมาเนาะฉีดวัคซีนมาไหมเดี๋ยวมึงไปไปฉีดไป ส่งเรียบร้อยนะคะอุ้ยจาก เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามนะคะแม่แม่โอ้ยโทรศัพท์เขาก็กลับอะไรล่ะป๊ากลับไปแล้วอืมทองคำทองแท่งไปได้ไหมตรงไปได้ไหมเละใช่ไหม
ไม่เละน้องเป็นลุม
เป็นลุมใหญ่งั้นไปภูเบศก่อนเหรออ๋อจะไปตรงนี้เหรอสวัสดีสิบเก้าท่านค่ะส่งกล้วยค่ะส่งกล้วยยี่สิบเอ็ดท่านแม่แม่เวียนหัวกันหมดแล้ววะนี่เนาะ <laughs> แม่แม่สงสัยเวียนหัวกันหมดแล้วต้องแบบโยกเยกโยกเยกจักหน่อยเนาะต้องขออภัยนะคะเพราะว่าโอ้โหเพราะว่าเนื่องด้วยเนื่องด้วยอะไรนะ ถนนหนทางก็ไม่ค่อยจะดีเนาะแม่แม่เนาะเบิ่งค่ะหนูยังไปหนูก็ยังหัวโยกหัวเยกไปนั่นเนาะ <laughs> หัวโยกเยกอะโยกเยกโยกเยกโยก แม่แม่ท่านใดที่จะสั่งกล้วยนะคะ สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้เรามีกล้วยติดรถอยู่เด้อ น้องแบมมีกล้วยติดรถอยู่เด้อจ้า สี่หวีหนึ่งร้อยคะแนนเท่านั้นนะคะ หวีละสามสิบสี่หวีหนึ่งร้อยนะจ้า สี่หวีหนึ่งร้อยเลยค่ะ แม่บอกว่า แม่หนูบอกว่าถ้าแบบ ถ้าวันนี้ขายกล้วยไม่หมดก็จะมีโปรตอนเย็นนะคะ โปรลดไปเลยค่ะ แม่แม่ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดทุนนะคะ ได้บุญไปด้วยนะคะ คติประจำใจ ไม่ต้องกลัวขาดทุนแต่ได้บุญไปด้วยนะคะ สวัสดีสิบหกท่านค่ะ
โอ้รู้วนไปนี่ดีกว่า
ใช่ไหม
มีแฝด
ถุงเดียว
แฝดแล้วก็
แต่แล้วจอยขาหลังแค่นั้นใช่
แค่นั้นแล้วก็ไปยี่สิบหลัง
ใช่ แล้วก็มาภูเบศ
อืม
แค่นั้นแหละแล้วก็ งูเลยช้างตกงานโอ้ my god หลุมใหญ่มาก
ไม่อยู่
ไม่อยู่เพราะควานไม่อยู่
ไปลุงมีกี่ถุงอะ
อืม เดี๋ยวดูก่อนนะ จากคุณป้านิพาพรนะคะ
คลิปนะ
โอ้ว่าท่านได้ใส่ เออ
ใช่ติ
ว่าท่านได้ใส่ เห็นบ่ อาจจะเมียนนี่แหละ โอ้หนัก
ทำอย่างเงี้ยอย่างมาเพื่อนให้เจ้าเดียวนี่
ใช่ไหมนี่
ใจขาหลังตัวนั้น เอามาเพื่อ
พูดอะไรทองทองอ่ะนั่นเห็นแต่อะไรทองทองไม่รู้เอาไม่ถูกเลย
กูเบส นี่แหละ
อะแท่งอะแท่ง
แท่ง
เดี๋ยว หาเขาอยู่
แท่งอยู่นู่นทองคำทองแท่งนะคะ
ถุงมาอยู่บ้านแล้ว
ขอบคุณคุณป้านิพาพรนะคะ ที่สั่งออเดอร์เข้ามานะคะ
เดี๋ยวสักฟอง
จากนอร์เวย์โอ้ยผุนเพิ่นขอผุนขอ
อืมมันเห็นมันอยากกิน
ผุนขอ
ไหน
แต่ของเพิ่นบ่อยู่
ป้อนเดี๋ยวบ่เจ้าของบ่อยู่กับบ่กล้าเขาไปป้อนแม่ควันกับบ่กล้าไปป้อนเนาะ
อืม เดี๋ยวแต่ตัวหน่อย
ได้แต่ตัวน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแบม
อืม
หืม
โอ้ย
จักถุง
สองไม่ใช่เหรอ
ไหนชื่ออะไร
มีเปีย
เนเปีย มีถุงเดียว
มีถุงเดียวบ่
ใช่สิบหวี
โอ้โหก็ยกเอาว่าสั้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ย
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่อะไรนะ
นิพาพร
แม่นิพาพรนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ
ค่ะ สาธุค่ะ ไปเอาไปต่อ จอยขาหลังต่อบัดนี้ <laughs> มื้อนี้ออเดอร์น้อย อืม ให้แม่ควานเนาะเอาไว้ให้พี่ควานป้อนนะคะ โอ้ย จอยขาหลัง ชุบ ชุบชุบชุบ เชื่อไหมแม่แม่ไม่มีคอมเมนต์เลย แสดงว่าทำงานไปด้วยดูไปด้วยเลยไม่ได้คอมเมนต์โอ้โหหลุมใหญ่มากแม่แม่ จอยจอยจอยขาหลัง จอยขาหลังสิบหวี จากคุณป้ารักนะคะ ป้ารักคุณครับ นู้นจอยมันนอนอยู่ ฮะ จอยมันนอนอยู่ ไปเบิ่งไปเบิ่งจอยนอนกันค่ะ ส่งกล้วยค่ะ โอ้โห โอ้ยง่าออกแล้วตัวนี้ ไอ้จอย จอยขาหลัง รับโอ้โหอุ้ย
เก็บแห้งไว้เล่นมือแรง
เก็บแห้งไปเลยมาแรกอุ้ยง่าออกง่าเหรอตัวนั้น
จะว่าดังย่อดัง
อืม
นี่แห้งเบาแห้ง
อืม
มักหยอก
อืม จอยขาหลังจอยเพิ่นว่า <laughs>
ต้องใส่ถุงมาอีกนะ
จากคุณป้ารักค่ะ
ป้ารัก
จ้า
ขอบคุณครับด้วย
มึงตาเหลือกๆคุณนะ
อืม
เอ้ย ไป ไปต่อ
ไป
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะมันมาค่ะ
จ้า เสียงแม่ แต่พ่อควานเอาไว้ป้อนนะคะแม่ๆเนาะ เออเออ โอ้ยงานก็ยังเตาะ หงาโตะยุ่งแบบบัดนี้ ไม่ได้ดูนานเนาะแม่ๆเพราะว่า ต้องรีบไปส่งนะคะ เพราะว่ายังมีช้างตกงานอีกเนาะเดี๋ยวจะไปลงที่บ้านทราชนะคะ ซุ้มท่าทรายเนาะเพราะว่ามีน้องๆช้างมากกว่าสิบสามเชือกนะคะ มีน้องๆช้างมากกว่าสิบสามเชือกนะคะ ในหมู่บ้านทราชนะคะ ที่ตกงานอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะถ้าแม่ๆท่านใดนะคะ อยากจะสั่งกล้วยนะคะ นะคะสามารถทักเข้ามาที่หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด สองนะคะ ห้าห้าสองศูนย์นะคะ เพราะว่าโทรโทรมาเบอร์น้องแบมหรือว่าไลน์มาเบอร์น้องแบม ไม่ติดนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ติดเนาะเพราะว่า เอ่อเนื่องด้วย โทรศัพท์เสียค่ะ เนเปีย ไปเนเปียต่อค่ะ ไล่ยาวไปเลยเหรอป้า หรือปิดไปก่อน โอเคปิดก่อนดีกว่า เพราะว่า เมื่อยมือ โอเคค่ะ แม่ๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจเนาะนะคะ ถ้าแม่ๆท่านใดอยากสั่งออเดอร์นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย